ความรักคนคุยเดือนพฤษภาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะคะ ความรักของคนสถานะคนคุยเดือนพฤษภานะคะ ว้าวว้าวมาดูกันนะ สถานะคนคุยของเดือนพฤษภานะคะ ขอพลังงาน3ใบกันแล้วกันนะคะ คนคุยเดือนพฤษภานะ เป็นยังไงบ้าง ใบแรกก่อนเลย ข้อความที่ไม่ได้ส่ง เป็นคนคุยแต่บางครั้งคุณก็อาจจะแบบ พิมพ์ไว้แต่ยังไม่ได้ส่งหาเขาสักที มันก็ความสัมพันธ์มันก็ได้ แค่แบบรออย่างเงี้ยนะคะ นี่คนคุยใช่ไหมแชททางไกล จะส่งหาเขาก็ จุดจบฝังกบไม่มีโอกาสครั้งที่สอง บางครั้งถ้าคุณเจอว่าคนคุยนี้ ไม่ซื่อสัตย์การความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็จะจบลงทันทีเลยนะคะ ว้าว แต่ถ้าความมั่นคงแต่ถ้า คนคุยของคุณ ดูแล้วมีความมั่นคงคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ แต่งงานกันนะคะ เนาะความรักที่แข็งแกร่งแล้วก็ เป็นความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ ว้าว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 นะคะ ดนตรีคือแรงบันดาลใจ ช่วงที่มีความสุขใน ความรักความรู้สึกก็ลองส่งเพลง ที่บางคนอาจจะไม่กล้าบอกแบบบอกรักบอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสามารถส่งเป็นบทเพลงไปให้เขาได้นะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ